โรคพาร์กินสันนะคะ หรือโรคสั่นสันนิบาตค่ะ เป็นโรคที่พบได้ในผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ หกสิบถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ โดยที่อาจจะพบได้ในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง โรคนี้เนี่ยเกิดจากการที่มีการเสื่อมของเซลล์ประสาทในสมองส่วนลึกแล้วก็ก้านสมองนะคะ ส่งผลทำให้มีการสร้างสารเคมีที่ชื่อโดปามีนลดลงนะคะ แล้วก็จะเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวตามมานะคะ อาการของโรคพาร์กินสันเนี่ยจะแบ่งออกได้เป็นอา อาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวกับอาการที่นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวนะคะ อาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวเนี่ยก็หลักๆก็คือจะมีอาการสั่นเวลาอยู่เฉยๆ อาการแข็งเกร็งของกล้ามเนื้อแขนขา มีการเคลื่อนไหวที่ช้าลงนะคะ เมื่อเป็นไปสักระยะเวลาหนึ่งก็อาจจะเริ่มมีเรื่องของการเดินช้าหรือเดินติดขัดได้ ส่วนเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวโดยตรงก็จะเป็นอาการที่จมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ อาจจะกินข้าวไม่ค่อยอร่อย มีท้องผูกนะคะ นอนละเมอหรือว่ามีอารมณ์ซึมเศร้าได้ค่ะ ปัจจุบันเมนหลักของการวินิจฉัยโรคพาร์กินสันเรายังคงยึดที่ประวัติจากผู้ป่วยแล้วก็ญาติแล้วก็จากการตรวจร่างกายโดยแพทย์เป็นหลักนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันก็เริ่มมีการใช้เทคโนโลยีที่ใช้การสแกนสมองเข้ามาร่วมด้วย อันนี้ก็จะมีการสแกนดูระดับสารเคมีโดปามีนนะคะ ว่ามีการลดลงหรือเปล่าในสมองเนาะ คือถ้าเกิดว่ามีการลดลงก็จะทำให้สนับสนุนการวินิจฉัยได้มากขึ้น สำหรับการรักษาโรคพาร์กินสันนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาดค่ะ แต่ว่าก็มีการรักษาที่ช่วยประคองทำให้คนไข้มีอาการที่ใกล้เคียงปกติ หรือใช้ชีวิตอย่างที่ใกล้เคียงปกติได้นะคะ ก็จะเป็นการรับประทานยาค่ะ ยาในที่นี้ก็จะเป็นยาที่เข้าไปกระตุ้นการสร้างสารโดปามีนในสมองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการรักษาด้วยยารับประทานเนี่ยก็จะมีการตอบสนองที่ลดลงตามกาลเวลานะคะ อาจจะต้องมีการใช้ยาจำนวนมากขึ้น ปริมาณมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการรักษาที่ซับซ้อนมากขึ้นเป็นทางเลือกเสริมนะคะ เช่นการผ่าตัดนะคะ ในที่นี้ก็คือจะเป็นการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าในสมองส่วนลึกก็จะเริ่มมีการทำแล้วในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะยังทำกันในโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่ๆ นอกเหนือจากการรักษาดังกล่าวเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำควบคู่กันเสมอเลย คือการดูแลสภาพจิตใจแล้วก็สังคมของผู้ป่วยและญาติ พาผู้ป่วยออกไปข้างนอกบ้างนะคะ พยายามกระตุ้นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ